สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ 5 ลีกก่อนจะเปิดฤดูกาลกัน คลิปนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ยาวมากแล้วก็อยากจะมาถามทุกคนด้วยนะครับว่าทุกคนคิดยังไง คือตัวผมเองเนี่ยอยากจะลองทำนายดูนะครับว่าเฮ้ยเราทำนายตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลเลย ว่าตอนจบฤดูกาล 2024-2025 เนี้ยทีมไหนจะเป็นแชมป์อะไรบ้าง ซึ่งเราจะทายเนี่ยนะครับผมก็คือแชมป์5ลีกหลัก แล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับ ส่วนแชมป์อื่นๆเนี่ยช่างมันไปนะครับผมบอลถ้วยหรือว่ายูโรป้าอะไรแบบเนี้ย ขี้เกียจทายนะครับผมเอาแค่แบบไม่ต้องเยอะมากก็คือ 6 คำตอบ ทุกคนจะได้ร่วมทายด้วยได้ ไม่ต้องละเอียดจนเกินไปอ่ะเรามาเริ่มกันไปทีละอันเลยละกันนะครับผมเริ่มกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อน ตัวของผมเองเนี่ยคิดว่ามาดริดนะตอนนี้น่าจะเป็นทีมที่พร้อมที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้ายุโรปเหลือเกิน แล้วก็ได้เอ็มบัปเป้มาด้วยถูกไหมแต่ผมคิดว่ามาดริดนั้นจะไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้นะครับผมตัวของผมเองเนี่ยมีเซนส์แปลกๆนะครับว่าทีมจากอิตาลีนั้นจะได้แชมเปี้ยนลีกในปีนี้นะครับผมซึ่งผมก็ขอวางเอาไว้ที่อินเตอร์มิลานละกันนะครับอันนี้ไม่รู้ทำไมนะมันเป็นเซนส์ของมันมาเองนะครับผมไม่ได้มีหลักเหตุผลอะไรกันมากเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าดูตามความพร้อมของทีมเนี่ยก็คิดว่าหลักๆก็น่าจะมาดริดกับแมนซีนั่นแหละที่ดูจะเป็นแบบ2ตัวเต็งที่สุดแล้วอ่ะอย่างทีมอื่นๆนี่ก็คือแบบมาถึงก็ถ้าวัดตัวต่อตัวไม่มีทางสู้มาดริดกับแมนซีได้ถูกไหมจะเอาทีมไหนมาอาร์เซนอลก็อาจจะพอลุ้นอยู่แต่ทีมอื่นนะดูจะวัดกับมาดริดกับแมนซีได้ยากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็มองว่ามันไม่ต้องใช้เหตุผลละเพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มันน็อกเอาท์อ่ะเวลาเข้ารอบลึกๆไปอ่ะมันอาจจะแบบเป็นบอลนัดเดียวจบอะถูกไหมอ่ะ2นัดแหละไม่ได้นัดเดียวหรอกนัดเดียวมันคือนัดชิงเท่านั้นที่เหลือมัน2นัดคือแบบว่ามันก็สามารถเปลี่ยนผลกันได้มันไม่ได้เป็นระยะยาวเหมือนกับลีกผมก็เลยขอแทงเอาไว้ที่อินเตอร์ละกันนะครับจากนั้นเองนะครับผมมาดูที่บอลลีกดีกว่าบอลลีกเนี่ยขอเริ่มจากลีกอิตาลีก่อนเลยละกันนะครับผมก็คงต้องตอบว่าอินเตอร์มิลานเหมือนกันครับเพราะว่าก็เชียร์ให้พวกเขาได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าในปีที่ผ่านมาฟอร์มของเลาตาโรมาร์ติเนสเนี่ยเข้าฝักมากๆเลยนะครับก็หวังว่าฟอร์มของเขาจะอยู่มาถึงฤดูกาลนี้ต่อในโคปาอเมริกาก็เป็นคนยิงประตูชัยให้อาร์เจนตินานั้นได้แชมป์ไปด้วยนะครับจากนั้นเองนะครับผมอ่ะอิตาลีไปแล้วนะครับผมนำโดยอินเตอร์มิลานแล้วก็ตัวของเลาตาโรถูกไหมจากนั้นนะครับผมมาที่ลีกเยอรมันนะครับปีที่แล้วเนี่ยช็อกโลกกันไปจากการที่เบเออร์เลเวอร์คูเซนนั้นได้แชมป์นะครับผมแต่ผมคิดว่าปีนี้เองเนี่ยไบเอิร์นมิวนิกนั้นน่าจะกลับมาทวงบัลลังก์ได้สำเร็จแต่อาจจะมีความพลิกผันเกิดขึ้นอยู่ในระหว่างครึ่งฤดูกาลหรือเปล่าผมอะในใจอะคือผมเชื่อจริงๆนะเว้ยว่าแฮร์รี่เคนอะมึงเป็นนักเตะตัวซวยคือมึงจะเก่งให้ตายกูไม่รู้แหละมึงจะยิงแม่งเป็นสถิติเลยมาถึงมึงยิงทุกนัดเลยก็ได้ แต่มึงก็สามารถทำให้ทีมไม่ได้แชมป์ได้ไม่ได้เพราะมึงไม่เก่งแต่เพราะมึงแค่ดวงซวยอ่ะคือแบบผมเชื่อเรื่องนี้นะเว้ยดูอย่างอังกฤษเข้าชิงดิคือแบบ คืออังกฤษมันอาจจะเล่นไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่จริงๆนัดเจอสเปนนี่ก็ดุเดือดนะก็สู้กันเดือดอยู่พาลเมอร์ก็ยิงสวยอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าสเปนบุกดีกว่าไหมก็บอกเลยว่าสเปนบุกดีกว่าแน่นอนแต่ผมแอบคิดนะว่าจู่ๆถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างให้อ่ะไม่ต้องออกจากทีมก็ได้ให้แฮร์รี่เคนอ่ะมึงแค่เจ็บไปอ่ะ มึงอาจจะทำให้บาเยิร์นได้แชมป์เลยก็ได้นะเว้ยสายมูเลยกูเนี่ยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเยอรมันผมก็ยังคงคิดว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นน่าจะกลับมาได้นะครับผมจากนั้นเองนะครับไปที่ลีกถัดไปอันนี้ไม่ได้มีลุ้นอะไรมากนั่นก็คือลีกเอิงฝรั่งเศสผมคิดว่าต่อให้ปารีสเนี่ยไม่มีเอ็มบัปเป้นะครับผมก็ยังสามารถได้แชมป์ลีกเอิงได้นะครับเพราะว่าทีมในลีกเอิงอ่ะไม่ได้เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่และทีมที่ดูจะแบบเป็นคู่แข่งมากที่สุดก็คงจะเป็นโมนาโกนะครับผมแต่ผมคิดว่าปารีสเองเนี่ยปีที่แล้วก็ชนะมานำถึง9แต้มเลยเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีเอ็มบัปเป้เนี่ยเดี๋ยวก็หาตัวแทนมาแล้วก็สามารถนำทีมได้แชมป์ไปได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้เดายากเท่าไหร่จากนั้นเองนะครับผมมาที่ลีกสเปนกันบ้างดีกว่าลีกสเปนเองเนี่ยมาดริดนี่ตัวเต็งสุดๆเลยถูกไหมเพราะว่าได้เอ็มบัปเป้เข้ามาร่วมทีมนะครับผมตัวของเอนดริกก็เข้ามาร่วมทีมด้วยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะพลิกล็อกอะไรครับเพราะว่าบาร์ซ่าเองเนี่ยถามว่าเล่นดีขึ้นเยอะไหมจากช่วงวิกฤตที่สุดก็เล่นดีขึ้นเยอะแต่ถ้าเทียบกับมาดริดแล้วมันดูจะต่างกันมากๆอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คิดว่ามาดริดนั้นก็น่าจะยังคงได้แชมป์ลาลีก้าได้อย่างแน่นอนและตัวของผมก็เชียร์มาดริดด้วยนะครับอยากเห็นพี่เป้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงจากนั้นเองนะครับผมนอกจากมาดริดแล้วเนี่ยนะครับไปที่ลีกอังกฤษกันดีกว่าถ้าดูกันตามตัวมันขาดอยู่แล้วล่ะผมคิดว่ามันก็คงเป็นแมนซิตี้แต่ถ้าว่าผมไม่ได้คิดว่าแมนซิตี้จะได้แชมป์นะคือถ้าพูดถึงว่าตัวไหนดีที่สุดอ่ะก็คงต้องบอกว่าแมนซิตี้อ่ะตัวดีสุดแล้วแต่ผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะได้แชมป์นะครับถามว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีลุ้นไหมลิเวอร์พูลเนี่ยมีลุ้นนะครับผมแต่ยากหน่อยเพราะว่าไม่มีเจอร์เก้นคล็อปแล้วผมรู้สึกว่าคล็อปเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีความแตกต่างจากยุคก่อนๆไปอย่างมากอย่างยุคของเคนนี่อย่างยุคของลาฟาอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างเท่าไหร่อ่ะแต่พอคล็อปเข้ามามันคือแบบพุ่งทะยานเลยนะครับผมก็เลยมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ลุ้นแชมป์หรอกส่วนแมนซิตี้อ่ะมึงพลาดบ้างเหอะมึงแบบเปลี่ยนให้คนอื่นบ้างเถอะนะครับคือเข้าใจแหละว่าตัวมึงดีแต่ผมก็มองว่าหลังๆอ่ะหลายๆทีมก็เริ่มจับทางแมนซีได้แล้วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยฤดูกาลนี้น่าจะเป็นฤดูกาลของอาร์เซนอลนะครับถามว่าแมนยูมีลุ้นไหมผมว่าแมนยูอ่ะเอามาลุ้น top 4แล้วกันสเปอร์เนี่ยก็คงแบบอยู่ใน top 4นั่นแหละส่วน Chelsea นี่ผมก็มองว่ายากที่เขาจะกลับมาเป็นแชมป์ได้อ่ะก็คงไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เลยมองว่างั้นขอเชียร์อาร์เซนอลแล้วกันนะครับสรุปแล้วเนี่ยยูฟ่าผมเชียร์อินเตอร์ถูกไหมอิตาลีก็อินเตอร์ทางฝั่งของ เยอรมันขอไบเอิร์นมิวนิกทางฝั่งของลีกเอิงก็ยังปารีสสเปนเนี่ยมาดริดแน่นอน แล้วก็อาร์เซนอลอังกฤษนะครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้าง คิดว่าทีมไหนจะได้แชมป์ก็ลองเขียนเป็นเลขมาก็ได้นะ หรือว่าลองเขียนมาเลยว่าคิดว่าใครจะได้แชมป์ในลีกอะไรในการแข่งขันไหน ก็ลองมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็คงมีเท่านี้แหละครับไม่ได้มีคลิปอะไรมากมายก็คือมาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนความเห็นอยากจะมาถามทุกคนว่าคุณคิดว่าใครเนี่ยนะครับผมจะได้แชมป์ในลีกไหนบ้างและใครจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ